สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ ยี่สิบ เดือนห้าปีหกแปดนะครับผม นะสูตรนี้นะ ไม่มาทุกคนไม่เข้าเลย เมื่อวานนี้ผมให้แปดนะ ไม่มีแปดมาเลย เลขก็ไปออกย้อนหลัง ไปออกหนึ่งย้อนหลัง วันนี้ไม่รู้ว่าแปดจะมาย้อนหลังอีกไหม ไม่มีนะครับผมไม่มานะ หวยฮานอยไม่เข้า เข้าแต่หวยลาวกับหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์กับหวยลาวเข้านะ หวยฮานอยนี่ มัน มันก็มันก็ไม่ค่อยเข้าเนาะนะ สังเกตดูนะ หวยลาวกับหวยกับหุ้นดาวโจนส์เข้านะ หวยฮานอยนี่แบบ ออกนอกทางไปเลย อ่ะ หลุดกี่งวดละสองงวดละอ่ะ ก็มาดูของวันนี้ครับผม <coughs> ลุ้นต่อเนาะ สามฮานอยนะครับผมวันนี้ นะ มีศูนย์มาแล้วกัน ขอให้มีศูนย์มาแล้วกันวันนี้ ถ้าพี่ๆจะจับ อ่า ถ้าคิดว่าจะออกย้อนหลังนะก็แปดก็ได้นะ จะจับแปดก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้ ขอเอาศูนย์นะ ก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์เก้านะครับผม ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี <coughs> ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์ห้า เลขห้านี่ก็มาบ่อยนะ เลขห้านะ สูตรเม็ดเดียวเนี่ย มาบ่อยนะ เลขห้า มาบ่อย นะ เลขห้ากับเลขเจ็ดเนี่ย ตัว เอ่อ รอบที่เน้นนะครับ ก็จะเป็น พิเศษมา นี่แหละพิเศษกับปกติ <coughs> พิเศษกับปกตินะครับผม สองฮานอยนี่แหละ ขอให้มีศูนย์มาแล้วกัน ขอให้มาวันนี้ อย่า อย่า อย่าหลุดสามนอยนะ เออ อย่าหลุดสามวันนะ ขอให้หลุดแค่สองวันนั่นแหละ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ